สวัสดีครับวันนี้ก็อยู่กับผมไมดัมมี่นะครับวันนี้จะมาเล่นยูริออนไลน์นะครับแบบ2 2นะครับผลจะเป็นยังไงมาดูกันออกมาแล้วครับตั้งฐานไปก่อนแหลกๆนะหาเพื่อนเล่นยากมากนะครับ construction complete new construction options building construction complete new construction options building, building. training unit ready construction complete wing and all b u i i l d n ไม่สักอัน construction complete cannot deploy here new construction options our allies are nearby unit lost เราตทำโคองกันครับอันนี้สักอันหน,นึ่ง building สุสปปดยอดเราคงไม่รอดแล้วนะครับ ถอยมาอย่าไปยุ่งกับเขา construction complete new construction options building เพื่อนเราไหวหรือเปล่าเพื่อนเรา training เพื่อนเราไหวหรือเปล่าเพื่อนเรา unit ready ไปราชการมั้ยเอาหมามายิงเพื่อนเรานะครับต้องช่วยเพื่อน unit ready We got a clear view, sir. I can go in, ride now. Some look up. Construction complete. Like, like, meaning that. Unit ready. New construction options. Unit ready. Ready to soar. Aww. Unit ready. I'm going -hmm. to over. Need a conversion? Watch my so, dog you man. ready. On the go. ต้องไปดูครับ. On the go. a conversion? go. On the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  go. Unit the On the go. On the go. On the go. On On the go. On the go. On go. เก็บครับเก็บทั้งฐานหนีไปไหนหนีไปไหนเราจะไม่เว้นมันแทงไปแทงไป สนใจครับเออเฮ้ยโอโตะแกหมดนะฮะับหรือว่าเขาไปยึดฐานเรายัดไปครับยัดไปยัดไปครับเอาไงครับพวก เอาไงครับพวกโอ้โหสิวเราซิวป่วนครับซิวป่วนยกฐานครับเอาไงพวกเอาไงพวกตกไปหนึ่ง Way, New construction go. options. Digging in. Wow. Digging in. Digging in. Building. Or My Construction complete. Reinforcements ready. I'm good. So so <laughs> cannot deploy here. จบเกมครับผมโอเคครับเกมนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับผมเอาซิลไปบึ้มฐานนะครับเพื่อที่จะไม่ให้เขาตั้งหลักทันนะครับเกมนี้เราก็ชนะไปนะครับอย่างเมื่อกี้นะครับต้องการรีนะครับองการรีเกมเมื่อกี้เราแกงเขาหนักไปนะฮะมาดูกันครับเกมที่2จะเป็นยังไงนะครับผมก็เล่นยังไม่โหดนะครับ แล้วก็ฝากผลงานไว้ด้วยล้กันนะครับฝากผลงานไว้กับท่านผู้ชมด้วยแล้วกันมาครับเก็บไว้ก่อนมีคนจ้องจะทำลายเรา หลังคาหลังคาพลงมาก่อนแล้วกันเดเฮรอยู่ตรงนีม้มีมาเป็นอะไร้นหมอ๋ออยู่นี่นี่บ้านเอยู่ตรงนี้ย้ายฐานมานน่กลับบ้านเรา ใครม้าเขาไม่ใช่ม้าเราได้แต่อะไรมองม้าเขาไม่ใช่ม้าเราส่วนม้าเราวิ่งไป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 โอหกัดม้าผมเรียวมาไฟฟ้ามา ฝ่ครับเกมนี้ผมจะเอาซิลปวนอย่างเดียวเลยมาซิลไปเก็บมันย้ายฐานนี้โอ้โหผ่านครับมันมีตัวตำรัลัางท เอ,อาใหม่อีกคันหนึ่งเออเอาคิดเคลียด้หนึ่งฟูนะครับเดีย๋ยวลงไปครับเจ้าเลเตอร์ตังเราหมดนะฮะตังหมดนะครับโันแลกครับแลก เดือนแน่แน่นั่งไว้ก่อนเลยเร<ม>าครับเรียบร้อยคนเราสีเขียวสีเขียวคือพวกไหนเพื่อนเราแย่แล้วครับเพื่อนเรา เป็นเราค่อนข้างที kind of weakest, ่จะแย่แล้วนะครับเป็นเราแย่แล้วครับเป็นเราค่อนข้างที่จะดักแล้วครับ i get it. How about Building. Our ally is under attack. On hold Cancel. On hold. Construction complete. Everything's ready. Unit lost. On the go. On the go. Whoa! Unit lost. <coughs> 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 ย่าเข้าอยโอ้โหทหารเราจนเขาซอย unit ready เราโดดเขาซอยนะครับเราวไวยังไงมาแล้วครับเป็นการทสต่อไปครับจีไอโจจีไอโจครับจีไอโจเพื่อเรา ใครทำอะไรครับใครทำอะไรรถเราใครทำอะไรรถเราอ๋อไอ้แมลงมุมแมลงมุมกะไเยอะอะไเยอะทหารเราโดนครับทหารเราโดน ตอนนี้การเงินค่อนข้างมีปัญหานะครับ unit r e Syn a d n unit ready มาครับเึ้นรถครับ รถตุกๆบรรทุกฐานเ้ยเอาอะไรครับเอาอะไรเอาอะไรสีเขียวครับมันมีพลล่มครับ ียวมันมีพลลมครับส่งคนไปจัดการมันฟังหมดตามระเบียบจับไปเจนไปเจนรอสองทันครับส่งมามาแล้วครับส่งมาแล้วครับ Construction complete. Learn my help. Stop us. Training. Preparing for battle. Squared away, sir. On the move. Digging in. Unit lost. No. Claws in action. Double time. Unit ready. Learn my Sir. Yes, sir. มาแกาครับเื่อรดนจตีบเื่อเราโดนโจมตีเผื่อนจตีครับเื่อเราโดนโจมตีครับ เราโดนโจมตีครับเดินต่อไปราสั่งลุยต่อครับขึ้นรถครับขึ้นรถ unit r e ครับ unit ready ไปเพื่อนลุยต่อไปขึ้นมาครับขึ้นมาเลยตทำไมมาเยอะจังถอยถอยไป่อนถอยไปก่อนไม่พร้อมนะครับเลื e กเป้า u เพื่อนเรานนทำคุมบอ่อน้ำมันก็ไม่ได้โอ้โหเอาไงดีครับลงนี่เลยแล้วกันกำลังบนเราต้องเรียงมา,าเราื่อยๆครับสาา่งกระถังมา,า,าสล่ม มาแล้วเรดีมาแล้วครับรถถังเข้ามาแล้วถังเข้ามาแล้วครับจะมายิงรถแล้าหรือเปล่ามาครับมาครับ Unit lost. Let's see some action! Roll mm -hmm. Unit ready. Charge! Reinforcements ready. Select target. Unit ready. Jump down. Jump down.

โราหมดไม่รู้ตัวครับปิดโหปิดตาซะก่อนปิดโหปิดตามันด้วยครับเอ็นเราหมดอีกแล้ว Unit ready. Training. let Reinforcements ready. Unit ready. Select target. Unit ready. Building. Engineering. Yes, sir. เาไปซ้อมครับการอีกสักคันก่อนนะฮรตอนนี้เดินคนเกสตเราสักสามคันนะครับน่าจะทำงานได้ดีสี่คันน่าจะทำงานได้รวดกว่านะครับ รออีกสักคู่หนึ่งนะครับเพื่อนเราว่ายังไงบ้างครับทางนี้เพื่อนเรากำลังลุยนะครับยิงมันยิงมันครับสู้เขาไปครับ unit promoted reinforcements ready it's <OK> all select target unit we're pinned down on unit lost unit promoted oh เราต้องการโตรแล้วครับตอนนี้<ม>าฮะมเดินเข้าไปครับยูนิตเรดี้ลุยครับลุย ยืนครับกำลังใจครับเราเอาใกล้ๆเนี่ยแหละฮะับเป็นกำลังไว้ครับห้อยมาห้อยมาครับห้อยมาครับเดินทางนู้นเราเดินเข้าทางนี้ครับ พี่เด็กพี่ครับมาครับผมไปินประเทศเราเดินหลบมาครับทหารเราทหารลาบทหารลาบเราลุยเข้าไปครับ ี้อนไปครับยอมไปแล้วคำหนึ่งอาจะจบแล้วครับเกมนี้เรียบร้อยครับก็ขอรีนะครับเมื่อกี้เราก็ยังชนะไปนะครับแต่ผมได้อันดับ2นะครับโอเคครับ คงไม่ขาดใจแล้วมั้งยังไงก็ฝากด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กดติดตามช่องไมดับมีดด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ